สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูการลับใบเลื่อยโซ่นะครับเพื่อนๆเลื่อยมันจะเป็นเลื่อยโซ่แบบไฟฟ้าแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ครับหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ เราก็จะลับด้วย ใช้ลูกหมูนะครับเพื่อนๆลูกหมูแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆลูกหมูแบตเตอรี่มันจะนิ่มนะครับมันไม่แรงนะครับมันจะปลอดภัยกว่าเราใช้ ลูกหมูที่เป็น ไฟฟ้านะครับ เรามาทำแบบนี้เพื่อนไหลไปครับ ดูครับดู เข้ามาอย่างนี้ก็ทำเลยนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับเพื่อนๆเสร็จแล้วก็หมุนมาครับใส่ถุงมือนะครับเพื่อนๆ นี่ผมทำ mark ไว้ครับ mark สีแดงนะเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าเสร็จเดี๋ยวมันจะหลงนะครับเพื่อนๆต้องทำ mark ไว้นะเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ ด้านนี้เราก็กลับด้านแบบนี้ครับเพื่อนๆ กลับด้านครับ กลับด้านแล้วก็ มาดูตรงนี้นะครับกลับด้านก็ เริ่มต้นกันใหม่นะครับวันนี้ก็ มาทำงานนี่ครับตอนนี้จะทำความสะอาดเลื่อยโซ่นะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ก็เลื่อยโซ่ยนต์นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ ข้างในนี่ก็จะเอามาซ่อนไว้หนึ่งตัวครับเจ้าตัวนี้ ยังไม่รู้ ตัวนี้ยังไม่รู้สาเหตุเลยครับว่า เป็นอะไรนะครับเพื่อนๆนี่ ดูข้างในตัวนี้นะ นี่ตัวนี้อีกตัวนะครับเพื่อน ตัวนี้ตัวใหม่ก็ รุ่นเดียวกับผมนะครับรุ่นเดียวในรุ่นนี้นะครับ พอเราซื้อรุ่นแบบนี้มันจะอะไรมันจะจูนกันได้นะเพื่อนๆในรุ่นนี้ครับ รุ่น 5,200 นะครับเพื่อน ดูข้างใน ก็ เขาบอกว่า อาการมันเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบ เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดแล้วก็ ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันทำโซ่มันไม่ดีนะครับเพื่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เราก็ มารับใบมีดตัวนี้ซะก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ย เรามารับก่อนครับ เราทำหมายไว้นะเพื่อนๆเนี่ยกลับด้านแล้วครับเพื่อนๆ เรามาเริ่มทำงานกันเลยครับ อันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ต่อไปผมก็จะเอา มาทำความสะอาดกันนะครับ แกะทั้งใบทั้งหมดนี้ออกหมดแล้วก็ทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆ แล้วคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ